นี่ก็เป็นต้นเชอรี่ที่ผมปลูกไว้บ้านนะครับ เป็นหน่วยดกแห้งนะครับผม แล้วก็หน่วยใหญ่แห้งมีรสชาติหวานอมเปรี้ยวนะครับ ผมซื้อมาจากร้านขายต้นไม้นะครับผม ร้านขายต้นไม้แถวตลาดนะแถวบ้านครับต้นละแปดสิบบาท แล้วก็มาชำไว้นี้เลยนะครับ ปลูกแล้วบ่ได้เฮ็ดหยังมันเลยนะครับผม น้ำก็บ่ได้รดปุ๋ยก็บ่ได้แต่ว่ามันสิเป็นผลออกให้กินทั้งปีนะครับผม ครับ หล่นถิ่มกับปานนั้นนะครับ มีแต่หน่วยใหญ่ๆ กินเป็นผลไม้ก็ได้นะครับผม รสชาติมันออกหวานอมเปรี้ยวนะครับ เป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ ดอกมันสิมีดอกสีเป็นสีชมพูแล้วก็สวยงามมากเลยครับยามมันออกดอก คนขายบอกว่ามันมีวิตามินซีสูงนะครับ ผมก็ได้ซื้อมาปลูกนะครับ ปลูกประมาณหกเดือนนะครับ มันก็เป็นออกลูกให้กินนะครับ บ่ได้ใช้เวลาโดนแล้วก็น้ำบ่ได้รดนะครับ เป็นพืชที่ปลูกง่ายนะครับผม ก็ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้นะครับ